ใส่พลอยแท้เท่าอีกับปอละของแท้มันต้องมีมันต้องไปอวดยี่ห้อเข้าใจเหรอของแท้ natural stone เนี่ย แล้วก็เอาเงินเก็บไว้คุณลูกค้า คุณลูกค้าเห็นตัวอย่างคนมากมายนะ บางคนเป็นเพื่อนไม่ใช่เป็นดาราเยอะแยะพูดจริงนะดารานางแบบเก่าเลยเยอะแยะ บางคนรู้จักคิดก็เอาเงินไปซื้อที่ไร่ที่นาไว้ซื้อคอนโดซื้อบ้านไว้อ่ะเขาก็ยามไม่มีงานแสดงเนี่ย ก็สบายไอ้พวกที่ติด ติดแบรนด์ติดหรูยามั่งมีสีสุขเนี่ยคนคนเป็นดาราก็แล้วแต่หรือคนเป็นอะไรก็แล้วแต่ คนเนี่ยมันมีขึ้นมีลง นะไอ้พวกที่ขึ้นเร็วด้วยการโกงนี่นะมันก็จะล้มเร็ว คนที่เขาอยู่เฉยๆ slow life เนี่ยแล้วก็เป็นคนจริงเนี่ยแล้วไม่โคตรโกงใครเขาก็อยู่ของเขาไปเรื่อยๆก็มีความสุข